One, two, three.
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง and twin อย่างเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่าคะวันนี้นะคะ แม่น้องก็จะพาพี่ฟินพี่คายค่ะ ไปงานวันเกิดเพื่อนของเขาค่ะ อายุครบ 9 ขวบนะคะ แต่ที่ที่เราจะไปเนี่ยเราก็ยังไม่เคยไปกันเลย เรียกว่าอะไรลูก
Tag Ops.
ฮะ
Tag Ops.
Tax off มันเป็นแบบ Nerf gun right Nerf gun shooting right เราก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยว่าจะเป็นยังไงไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าเด็กฝรั่งนะคะ เขาจัดงานวันเกิดที่ไหนค่ะ นี่ก็เป็นด้านนอกนะคะ ก็คือเราแปลกใจมากๆเลยค่ะ เรานึกว่าสถานที่นะคะจะใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ที่แท้นะคะเป็นอาคารเล็กๆค่ะ เวลาที่เราเดินเข้ามาถึงนะคะ เราก็ต้องแบบว่าแจ้งชื่อนะคะ ว่าคุณเป็นใครอายุเท่าไหร่นะคะ เบอร์ติดต่อพ่อแม่ยังไงนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะมาให้คุณเลือกนะคะ ขนาด Nerf gun ที่คุณต้องการค่ะ
So on smile, and on the count of three, say happy birthday. One, two, three.
จากนั้นนะคะเขาก็ให้แบ่งทีมเป็น2ทีมค่ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ เท่าที่เห็นนะคะก็ให้กันยิงไปยิงมาไม่มีจุดหมายปลายทางค่ะ แค่แบบว่าได้ยิงสนั่นหวั่นไหวแค่นั้นก็เด็กๆก็มีความสุขแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็จะให้แบ่งแบบว่าให้อีกทีมหนึ่งนะคะ วิ่งผ่ากระสุนค่ะ ไปแย่งกระสุนเป็นพวงๆนะคะ มาจากอีกทีมหนึ่งให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เราเห็นแล้วเราก็เนอะยิงอะไรกัน
Are you ready? Orange team, are you ready? 3, 2, 1, go! Ready, guys? 3, 2, 1, yeah!
และส่วนใหญ่งานปาร์ตี้ที่นี่นะคะ เขาก็จะให้เด็กเล่นก่อนค่ะ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่ที่ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการทานอาหารค่ะ พี่ฟินนะคะ ก็ตะกระตะกรามเป็นพิเศษเลยค่ะ กินพิซซ่าทีละ 2 ชิ้นนะคะ แหมเหมือนอยู่ที่บ้านแล้วอดอยากเหลือเกิน หลังจากกลับจากวันเกิดนะคะ เราก็เตรียมตัวจะไปที่ park กันค่ะ แต่พอดีนะคะ เขาอยากเล่นหน้าบ้านสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ แม่น้องก็เลยถือโอกาสนะคะ มองไปรอบๆที่พี่ลี่นะคะ เขาได้ตกแต่งฮาโลวีนหน้าบ้านไว้ค่ะ แม่น้องยังไม่ได้แบบว่ามาดูความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเขายังตกแต่งไม่เสร็จค่ะ เหลืออีก 2-3 อย่างยังไม่ได้ใส่ลงมานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ แต่พอดีว่างค่ะ ก็เลยอ่ะถ่ายหน่อย นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วกล่องผีสิงนี่นะคะ ก็มีที่มาที่ไปค่ะ 3 คนพ่อลูกนะคะ เขาเป็นคนช่วยกันทำค่ะ พอดีที่บ้านของเรานะคะ มีกล่องแบบว่าขนาดใหญ่สุดๆเลยค่ะ เหลือไว้นะคะ เราก็เลยมาใช้กระดาษสีดำแบบนี้นะคะ ที่อีกแถบหนึ่งมันเป็นสติกเกอร์ค่ะ ครอบคลุมนะคะ ปิดบังกล่องไว้ค่ะ ให้เป็นโลงศพสีดำๆนะคะ เพื่อให้ผีอยู่ค่ะ กล่องนี้นะคะ เขาเพิ่งทำเมื่อเช้าค่ะ ก่อนที่พี่ฟินพี่คายจะไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาวัดค่ะ เพื่อทำหน้าต่างนะคะ เพราะว่าเขามีหัวปีศาจผีร้ายนะคะ อยู่3หัวค่ะ ที่พวกเขารังสรรค์ช่วยกันทำขึ้นมานะคะ นี่นะคะก็คือผีทั้ง3หัวนะคะ ที่เขาทำกันมาค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะ เป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่แห่งปีเลยค่ะ ของครอบครัวนี้นะคะ เพราะว่า3คนพ่อลูกนี่เขาชอบฮาโลวีนกันมากๆเลยค่ะ ทุกปีนะคะ เขาก็จะต้องทำอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ค่ะ หัวปีศาจนะคะ ทั้ง3หัวเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มทำตั้งแต่เมื่อ2เดือนที่แล้วนะคะ โดยการนำนะคะเศษกระดาษที่เหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากห้องเรียนนะคะ สมัยก่อนหลายปีก่อนนะคะ หรือไม่ก็เศษอะไรก็ได้ค่ะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำไปใส่น้ำให้เปียกๆค่ะ จากนั้นนะคะ ก็มาแปะไว้ที่ลูกโป่งค่ะ เพื่อให้มันอยู่ตัวนะคะ แล้วก็รอให้แห้งนะคะ ประมาณเป็นอาทิตย์เลยค่ะ จากนั้นนะคะสามหนุ่มค่ะ เขาก็ทิ้งไว้อีกเดือนหนึ่งเลยนะคะ กว่าเขาจะมาทาสีอะค่ะ แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ มาต่อเป็นหูเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้มันดูแบบน่ากลัวสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องจำได้นะคะ ไม่ลืมเดือนเลยค่ะ วันที่เขาทาสีกันนะคะ แม่น้องก็ยุ่งมากๆเลยค่ะ ต้องไปซื้อกับข้าวนะคะ พอกลับมาพวกเขาก็หิวกันอย่างหนักเลยค่ะ แม่น้องก็ยังไม่ได้ล้างผักนะคะ แล้วก็ต้องมาทำเบอร์เกอร์ให้พวกเขากินก่อนค่ะ ห้องครัวนะคะ ก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนสุดๆเลยค่ะ เพราะโปรเจกต์ของสามหนุ่มเนี่ยค่ะ กว่าจะได้ปีศาจสามหัวนี่มานะคะ
Finn, come on. Oh. Wow.
ชูดลงแล้วค่ะ ไปได้ จากนั้นนะคะเราก็มาเล่นเทนนิสกันค่ะ แต่จริงๆแล้วพวกเราเล่นไม่เป็นเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเทนนิส ไม่ได้ใส่ชุดเทนนิสอะไรทั้งนั้นค่ะ แม่น้องก็ใส่รองเท้าแตะด้วยค่ะ แต่ใจความสำคัญนะคะ เมื่อเราอยากเล่นอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ เราก็เล่นไปเลยค่ะ สนุกค่ะ
Everything you can imagine is real.
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถจินตนาการได้ มันก็เป็นความจริงได้เช่นกัน
ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ Have a great day. See you next time.